ปฏิบัติการครั้งไหนที่พี่รู้สึกแบบเสี่ยงที่สุดในชีวิตเกือบอีกนิดเดียวไม่ไม่มันก็ฉันละ
โอ้โหไปตามจับไอ้สิทธิ์นะสิไอ้เสือสิทธิ์ที่ลาว
มันเกินเขตอำนาจเรา
มึงหนีไปไหนได้กูก็ตามมึงได้มึงจะหนีไปฝรั่งเศสอังกฤษมึงไปได้กูก็ไปได้เจอกันมึงมีค่าเครื่อง
อันนี้เป็นเป็นเป็นจอมโจรเหรอหรืออะไรฮะ
มันฆ่าเขาเนี่ยสิบเจ็ดศพและครั้งสุดท้ายฆ่าพ่อแม่ลูกเอาขวานฟันเลียงกันเลย
โอ้โห
มันก็เสือกหนีไปลาว เราก็เหมาเรือข้ามไป
ครับ
ข้ามไปจะไปเช็คนะว่ามันอยู่ตรงนี้หรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
ครับ
เราเฝ้าไว้ก่อนแล้วประสานด้วยจะได้เข้าจับได้อะไรได้
ครับครับ
ปรากฏมันให้พวกมันมาดูจะมาหา
อ๋อเขาไม่ได้ตัวคนเดียวเขามีพรรคพวก
โอ้โหพรรคพวกมันถือปืนอาก้ามาหาเราเลยเอ้ยมึงมาหาอะไรกูไปถามไอ้สิทธิ์แล้วมันไม่รู้จักมึงเงี้ยมันก็ทำท่าจะยิงเราเราก็ยกมือไหว้
อ่า
โน้มตัว อย่าอย่ายิงผมครับแล้วก็กระแทกขางแล้วปุ้งเข้าไปหงายท้องเลยก็แย่งปืนอาก้ามันมา
เนี่ยอ่า
ดึงแม็กกว้างทิ้งแล้วสไลด์เอาลูกออกแล้วปืนกว้างไปอีกทางแล้ววิ่งหนีลงแม่น้ำ
แต่ไม่ได้ยิงเขา
ไม่ยิงเดี๋ยวเสียงปืนเรียกพวกมันมาเยอะไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วน้ำแม่น้ำโขงนี่มันกว้างอย่างกับสนามหลวงนะเว้ยมันก็ตามยิงเราสิเราสู้มันไม่ได้เลยปืนก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี
อ๋อ นี่กลางวันกลางคืนนะ
กลางวันเนี่ย
โอ้โหเสี่ยงโดนมาก
กลางวัน ถ้ากลางคืนก็สบายหน่อย นี่กลางวันนะมันก็เห็นเราลอยอยู่มันก็ยิงแต่มันยิงไม่แม่นมั้ง
นั่นดิ สุดท้ายปฏิบัติการสำเร็จไหมครับ
พอมันรู้ว่าเราตามไปโน่นมันก็เลยหนีเข้ามาประเทศไทยผมก็เลยวิสามัน
อ่า
มันแย่งปืนผม
แย่งจริงหรือเปล่า
ไม่รู้ก็ในรูปคดีว่าแย่ง
อ่า <laughs>